รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เบนบอสมีแต่สิ่งดีๆให้เธอมากมาย
เบนบอสโชว์มาแล้วครับ
พบกับพวกเราเบนและโบ๊ทได้เป็นประจำที่ช่อง สิบสาม ทุกวันอาทิตย์เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
ใช่แล้วครับว่าแต่น้องๆทานอาหารเช้ากันหรือยังเอ่ย
นั่นน่ะสิอาหารเช้ามีประโยชน์และสำคัญมากเพราะช่วยบำรุงสมองของเราให้เรียนหนังสือเก่งๆด้วยนะ
งั้นอย่ามัวเสียเวลาไปดูช่วงแรกกันเลยละครหุ่นสุดป่วนมาแล้วครับ
วันนี้เสนอตอนเบนเป็นผู้ชายจริงๆนะ
โอ้ดีจริงๆเลยนะเราเนี่ยที่ได้เกิดมาเป็นผู้หญิงแบบนี้แถมยังหน้าตาดีอีกต่างหากนะแม่ภูมิใจภูมิใจ อ้าวหวัดดีแนน ทำอะไรอยู่อะแนนฮะเบนหวัดดีกำลังส่องกระจกดูความน่ารักของตัวเองอยู่ไงโห ส่องกระจกเหรอแล้วหาเจอเหรอแนนฮะหาเจอเปล่าความน่ารักของแนนน่ะเจอสิแหมเบนอย่ามาว่าแนนแบบนี้นะแนนเป็นผู้หญิงก็ต้องมีความน่ารักอยู่แล้วล่ะการเป็นผู้หญิงเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจเยอะแยะเหมือนกันก็ลองเป็นผู้หญิงดูสิลองเป็นดูสักสองสามวันดีมาดูซิว่าจะเป็นยังไงบ้างอะลองดูมาฮะฮะเอามาเอามาเดี๋ยวแนนสอนให้แนนมันมันจะดีเหรอแล้วเออถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างอะแนนงั้นงั้นเบนมามามาเอาหูมาใกล้ๆนี่เลยมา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 เอามาเข้าเร็วเข้ามามามาว่าไงนะจะบอกให้นะอ๋อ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 
ปัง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 เราเป็นทหารแล้วไม่กลัวเจ้าหรอก
อ่าแล้วนึกว่าข้าจะกลัวทหารอย่างเจ้านะปัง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 เอาไป
อ้าวหวัดดีจ้าโบ๊ทป๊อกกำลังเล่นอะไรกันอยู่เหรอ
อ๋อก็เล่นยิงปืนอยู่นะสิ
อ๋
กำลังสนุกอยู่เลยนะเนี่ยจะบอกให้เออว่าแต่แนนน่ะแนนกับเบนจะไปไหนเหรอ
อ๋อก็แนนกับเบนน่ะกำลังจะไปเล่นตุ๊กตากันอยู่นะจ๊ะใช่แล้ว
เฮ้ยเบนจะไปเล่นตุ๊กตาด้วยเหรอเฮ้ยไม่เคยแมนเลยนะเฮ้ยไม่ดีอ่ะไม่เหมาะกับผู้ชายเลย
นั่นน่ะสิเล่นตุ๊กตากันเนี่ยนะเบน
ไม่ต้องพูดมากหรอกนะนี่นี่นี่มากินขนมกันก่อนดีกว่านะมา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 กินขนมมาเลยมาเลยนี่ขนมเยอะแยะเลยอ่ะ
มามามาแปลกๆนะ
นั่น
ดูดิสังเกต
อร่อยจังเลยนะเบน
เหมือนผู้หญิง
ใช่ใช่อร่อยจังเลย
เบนนะดูสิเหมือนผู้หญิงมากเลยนะดูสิเนี่ยไม่รู้เกิดอะไรขึ้น
นั่นน่ะสิ
ก็อร่อย
นี่ไม่ได้แล้วนะอย่างนี้เราต้องทำอะไรสักอย่างละดูดิกระหลงกระหนิงกันอย่างแน่นะอ๋อ
แล้วทำยังไงดีอะโบ๊ททำยังไงดีเนี่ย
ดีนะตุ๊กตานี่สิเบน
เราก็ต้องทำอะไรสักอย่างจริงๆแล้วล่ะป๊อกว่ามะ
ดีดีดีต้องจัดการแล้วนะปล่อยไว้ไม่ได้แล้ว
ตลกจังเลยเนาะตอนที่โบ๊ทกับป๊อกมองเบนแปลกๆอ่ะเนาะ แต่แหม เบนเดินหนีบหนีบซะจนเมื่อยขาแล้วล่ะแล้วตอนกินนะต้องนั่งเรียบร้อยโอ้โหลำบากนิดหน่อยแต่ก็สนุกดีเหมือนกันนะแนนเนาะแต่ว่าถ้าอย่างนั้นก็ต้องนี่เลยลองแต่งหน้าเป็นผู้หญิงอ่ะงั้นเหรอโอ้แล้ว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 จะทำยังไงไม่ทำไม่เป็นนะเดี๋ยวแนนจะจัดการเองเรื่องนี้แนนถนัดเอาเอางั้นเหรอแบบนี้นะเออนี่นี่นี่เอาเลยนี่เลยจะต้องเอาเหรอจริงเหรอนะนี่ก่อน
มา
เฮ้ยสีนี้มันจะดีเหรอนะ
ดูสิดูสิเป็นยังไงบ้างมด
อุ้ย
เฮ้ย
เบนไปแล้วอ่ะป๊อก
เฮ้ย
ดิ
เฮ้ยดูสิมดแย่แล้วแย่แล้วอ่ะเบนนะให้แนนแต่งหน้าให้ด้วยนะโมดดูสิเฮ้ยไม่ไหวแล้วนะเนี่ยขนาดนี้เลยนะ
สงสัยเราจะปล่อยให้เบนอยู่กับแนนมากเกินไปแล้วละมั้งเนี่ยฮะ
แย่เลยอ่ะ
แย่แล้วล่ะ
นี่เราต้องเราต้องหาทางช่วยให้เบนเป็นอย่างเก่าให้ได้นะโมดนะอย่างนี้ไม่เอานะ
ใช่ใช่
ให้กระโปรงเปิดละอายเขาตายเลยอ่ะโอ้ยเป็นผู้หญิงนี่ยากจริงเลยนะเบนว่าเดี๋ยวจะเลิกเล่นแล้วล่ะเริ่มจะทนไม่ไหวแล้วเนี่ยโหดูนี่ต้องมาอะไรอย่างนี้
เบน
เฮ้ยอะไรกันเนี่ย
โอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ย
เฮ้ยเบนนี่นี่ไม่ไหวแล้วนะแต่งตัวแบบเนี้ย
อ๋อทุกคนตกตะลึงในความสวยของเบนกันใช่ไหมล่ะนี่เป็นฝีมือของแนนเองค่ะ อ๋อเบนยินดีใช่ไหมล่ะทุกคนคุณครูคะสวัสดีค่ะ
อ๋อเบนจ๊ะทำไมอยู่ๆเบนถึงได้มาแต่งหน้าแต่งตัวแบบนี้ล่ะจ๊ะ เกิดอะไรขึ้นล่ะจ๊ะอ๋อใช่แล้วเบนทำแบบนี้หมดกันเลยอ่ะแล้วอย่างนี้ใครจะมาเล่นเกมต่อสู้กับโบ๊ทล่ะฮะอืมเกมยิงปืนอีกอ่ะ
โอ้ยไปกันใหญ่แล้วนะทุกคนเบนน่ะยังเป็นผู้ชายอยู่นะครับ
อ้าวอ้าวอ้าวแล้วแล้วไหนมาแต่งหน้าใส่กระโปรงอย่างเงี้ยเบน
นั่นน่ะสิ
อ๋อคือว่าเบนน่ะอยากจะรู้ว่าถ้าเป็นผู้หญิงแล้วจะเป็นยังไงเบนก็เลยลองเป็นผู้หญิงเล่นๆดูนะคะแต่ว่าเบนเลิกแล้วนะครับเป็นผู้หญิงอะลำบากมากเลยอะไม่ไหวไม่ไหวเป็นผู้ชายดีกว่า
ดีแล้วละจ้ะต้องปรึกษาครูก่อนนะถ้าเป็นจริงๆ
ใช่แล้ว อ่านี่ไง เบนดึงกระโปรงแล้วเนี่ยเบนก็เป็นผู้ชายเหมือนเดิมแล้วเห็นไหมล่ะทุกคนนี่ถอดกระโปรงออกซะคราวนี้ก็เป็นแมนเหมือนเดิมนี่ไงเล่า จริงๆค่ะเบนก็แค่อยากจะลองเป็นผู้หญิงดูเท่านั้นล่ะแนนรับรองได้ทุกคนสบายใจกันได้เลยนะคะ
โล่งอกไปที
นะ
ครูก็โล่งอกเหมือนกันนะจ๊ะเนี่ย เนี่ยจะว่าไปแล้วเบนน่ะแต่งหน้าอย่างนี้ก็สวยดีเหมือนกันนะเนี่ยนะ
ใช่ใช่ใช่เลยนะสวยกว่าแนนอีกด้วยนะเบนนะ
ไม่เอาไม่จริงหรอกแนนน่ะสวยที่สุดอยู่แล้วงั้นเบนรีบไปเลยนะรีบไปลบหน้าเร็วๆเข้าไปเลยไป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 โอ้จริงๆนะแนนแหมเบนไม่ก็สวยกว่าแนนหรอกนะให้แนนเป็นที่หนึ่งเลย
แหมเบนเนี่ยสวยจริงๆนะเนี่ยนะถ้าป๊อกแต่งอย่างนี้บ้างนี่ป๊อกจะเป็นยังไงนะป๊อกต้องสวยแน่ๆเลยนะ
ไปไกลๆเลยไม่ไหวหรอก
อ้าวจริงๆนะโอ้ย
เนี่ยโอ้ยป๊อก
แน่
อย่าให้โบ๊ทพูดเลยนะ
แม่แต่งให้
ผมจะน่าเกลียดคุณ
รอบรู้รอบตัว
สวัสดีครับ มาพบกับอามาสุคุงในช่วง รอบรู้รอบตัว วันนี้อามาสุคุงมีการ์ตูนสนุกๆที่สอดแทรกสาระความรู้และความบันเทิงมาให้ดูกันด้วยนะ รับรองต้องชอบแน่นอน โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นอยากดูแล้วล่ะ งั้นไปดูกันเลย ไปเลยครับ
สนับสนุนโดยขาวพีชและโตเจลลี่เชค
ตอนสัญญาณไฟจราจร นี่นี่เบนจำได้ป่ะ ที่คุณครูเคยสอนให้สังเกตดูสัญญาณไฟจราจร ถ้าสัญญาณเป็นไฟสีเขียวแบบนี้ เป็นสัญญาณว่า รถขับผ่านถนนหรือทางแยกนี้ไปได้
โอ้เยอะชะมัดเลยอ่ะ สัญญาณไฟเป็นสีเหลืองอำพันแล้ว เป็นสัญญาณให้รถทุกคัน ต้องชะลอความเร็ว เพื่อเตรียมหยุดรถยังไงล่ะ หยุดได้แล้ว ฮะ เกือบปลิวเฮ้ยเฮ้ยอืมอะไรกันเนี่ยทำไมรถคันนั้นไม่ยอมชะลอความเร็วเลยล่ะ
นั่นนะสิขับรถไม่ปฏิบัติตามกฎจราจรแบบนี้ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะเนี่ยไม่ดีเลย ฮะสัญญาณไฟเป็นสีแดงแล้วเราจำได้เป็นสัญญาณให้รถทุกคันหยุดรถในทันที
เย้ได้กลับบ้านสักทีนะโบ๊ทงั้นเราข้ามถนนกันเลยนะ เกือบไม่เกือบไปแล้วแล้วแล้วเขามาจอดบนทางม้าลายแบบนี้ แล้วคนอื่นเขาจะข้ามถนนกันได้ยังไงล่ะครับเนี่ย
อ้าวไฟเขียวซะแล้ว
โอ้ย
เซ็งเลย
อ่ะคราวนี้ทางสะดวกแล้ว
รีบไปเถอะเดี๋ยวจะไม่ได้ข้ามอีกนะ
Let's go ไปกันเลย สบายใจเยอะ
ฮะ
มาไงเนี่ย รีบหลบเร็วเข้าเร็วเร็วเร็ว
อย่างว่องไว
โอ้ยโอ้ยเกือบไปแล้วทำไมไม่ทำตามกฎจราจรกันซะมั่งเนี่ย
ทำไมการข้ามถนนมันน่ากลัวอะไรขนาดนี้เนี่ย
นั่นน่ะสิเกือบไม่รอดแล้ว โอ้ยหิวข้าวแล้วอ่ะคืนนี้จะได้กลับบ้านไหมเนี่ยเราสองคนเนี่ย เวลาข้ามถนนควรให้ผู้ใหญ่พาข้ามจะปลอดภัยกว่านะเด็กๆ
การ์ตูนรอบรู้รอบตัวจบแล้วสนุกมากๆเลยเนอะว่าไหมล่ะเดี๋ยวในอาทิตย์หน้าอามาสุคุงจะเตรียมการ์ตูนสนุกๆที่สอดแทรกสาระความรู้มาให้ดูอีกแน่นอนวันนี้หมดเวลาของอามาสุคุงแล้วล่ะแล้วพบกันใหม่นะครับบ๊ายบายครับ
คำศัพท์น่ารู้
การข้ามถนนที่ถูกวิธีควรข้ามที่ทางม้าลาย คำว่าทางม้าลายภาษาอังกฤษคือ
Zebra crossing. Zebra crossing. Zebra crossing.
ทางม้าลาย เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุควรปฏิบัติตามสัญญาณไฟจราจร คำว่าไฟจราจรภาษาอังกฤษคือ
Traffic light. Traffic light. Traffic light.
ไฟจราจร
ผู้พิทักษ์รุ่นจิ๋ว
ตอนเมื่อโลกขาดน้ำ
อืมนี่แน่การซักได้ฮึบ อีกตั้งนานกว่าจะเสร็จไปอาบน้ำก่อนดีกว่าเรา เติมกระสุนเตรียมพร้อมปัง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  อ่านั่นปัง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 แอบมาข้างหลังหรือไงหลบก่อนหลบก่อนมากันเยอะเลย โอ้ ว้าน้ำไหลแรงจังเลยอย่างนี้ก็ต้อง เดินหน้าเต็มกำลังอ้าววู้ ว้า
เบนจ้ารีบมาทานข้าวได้แล้วอย่าลืมปิดน้ำด้วยล่ะจ๊ะ
เฮ้ยเล่นกำลังมันเลยแต่ว่าหิวพอดีเลยครับไปทานข้าวด้วยดีกว่า
คอยดูนะพวกชาวโลกจะดูดน้ำไปให้หมดเลยนี่นะดูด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 ให้หมด ขำขำดูดดูด
เงยฉี่รถกัน เกงอีกแล้วเหรอเนี่ยเฮ้ยอย่างนี้ต้องเอาไปซักก่อนดีกว่าโอ้มีเครื่องซักผ้าก็ดีอย่างนี้เลยนะ เครื่องซักผ้าเป็นอะไรไปเนี่ย แม่ครับเครื่องซักผ้าเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับไม่มีน้ำออกมาเลย
ไม่เป็นไรหรอกจ้าสงสัยน้ำจะไม่ไหลเนี่ย
น้ำไม่ไหลเหรอ โอ้ยน้ำไม่ไหลจริงๆด้วยอ่ะทำไงดี อ้าว ปวดท้องจังเลย โอ้ยอย่าอย่าบอกนะว่าไม่มีน้ำอยู่ในชักโครกเนี่ยรับไม่ได้นะ ไม่มีน้ำแล้วจะทำยังไงอ่ะปวดท้องจะแย่อยู่แล้ว ผ้าก็ไม่ได้ซักจานก็ไม่ได้ล้างโอ้ยเหม็นจะแย่อยู่แล้วทำยังไงดีเมื่อไหร่น้ำจะมาสักทีละเนี่ย
ประกาศประกาศขณะนี้ได้เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นน้ำในเขื่อนได้แห้งหายไปหมดภายในคืนเดียว
ฮะ
ทุกเขื่อนไม่มีน้ำเหลือพอที่จะผลิตประปาใช้หรือน้ำดื่มได้อีก
ไม่มีน้ำเลยเป็นไปได้ยังไง อย่างนี้ต้องเกิดอะไรขึ้นแน่ๆเลย เฮ้ยบอสแนนคันไปทั้งตัวจะแย่อยู่แล้ว
เฮ้ยอย่าบ่นเลยนะบอสก็คันเหมือนกันนั่นแหละ
เมื่อไหร่จะมีน้ำสักทีนะ
นั่นสิไม่มีน้ำแบบนี้รู้สึกยังไงก็ไม่รู้อะแย่จังเลยเนาะ
นี่แนนโบ๊ทอืมเฮ้ยหล่อป๊อกด้วยดิอืมอืม
เออป๊อกทำไมถึงมาแมมแบบนี้อะฮะ
อืมทำไงได้อะฟันก็ยังไม่ได้แปลงเลยนะเนี่ยอืม
จะกือน้ำขวดละตั้งสามร้อยบาท
มาน้ำมาเอาน้ำมา
อย่าเข้ามานะ
โอ้ยคอก็แห้ง หิวน้ำจัง โอ้ย
น้ำ น้ำคือทรัพยากรที่สำคัญมากนอกจากเราจะใช้น้ำเพื่อดื่มและชำระล้างร่างกายแล้วน้ำก็ยังจะช่วยในการผลิตไฟฟ้าอีกด้วยนะจ๊ะเด็กๆน้ำจึงเป็นทรัพยากรที่เราทุกคนต้องประหยัด ถ้าแบ่งโลกออกเป็นสี่ส่วนด้วยกันก็จะเห็นว่าน้ำเป็นส่วนประกอบอยู่ถึงสามในสี่ส่วนเลยทีเดียว
ฟังให้ดีนะกัปตันเบนพบวัตถุประหลาดลอยอยู่นอกโลกจากการสำรวจพบว่ามีน้ำถูกกักเก็บไว้อย่างน่าสงสัย
ว้าคิดไว้แล้วเชียวอย่างนี้จะต้องไปตรวจสอบสักหน่อย
อีกไม่นานพวกชาวโลกก็จะต้องตายกันหมดเพราะไม่มีน้ำ
เรากัปตันเบนจะจัดการเจ้าเอง
มาเลยมามา มาสิมานี่แน่จะแบบว้าวไฟไฟดูดไฟดูดช่วยด้วย
สนับสนุนโดยน้ำดื่มสิง
มาวาดรูปกันเถอะ
เบนโบโชวันอาทิตย์นี้จะพาน้องๆไปพบกับกิจกรรมดีๆที่โรงเรียนวรรัตน์ศึกษานนทบุรี จะสนุกสนานกันแค่ไหนไปชมกันได้เลยครับ
สนุกได้ประโยชน์จากประเทศญี่ปุ่น ยิ่งดื่มก็ยิ่งสุขภาพดีได้นะครับ ยกมือขึ้น ซ้ายซ้าย ขวา ขวาขวา เขย่าเขย่าเขย่า เช เช เช
ต้องขโมยสีไม้ของโบ๊ทไปดีกว่านะไม่ได้นะครับ
แล้วในอาทิตย์หน้าเบนโบทโชว์จะพาน้องๆไปพบกับโรงเรียนอะไรอีกบ้างอย่าลืมติดตามชมให้ได้นะครับ
การ์ตูนจบแล้วคุณพ่อคุณแม่จะพาน้องๆไปเที่ยวไหนกันต่อบ้างเอ่ย
แต่ก็อย่าเที่ยวกันเพลินจะลืมทำการบ้านกันนะครับ
และทุกอาทิตย์ก็อย่าลืมมาพบกับพวกเราใหม่
เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่ช่อง สิบสาม แห่งนี้
สำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน
เบนโบทโชว์สวัสดีครับ